กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็นี่มันยกระดับเนี่ย part ล่าสุด น่าจะวันที่9มั้ย หรือเท่าไหร่หรือ19โอ้จำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ โอเค มันจะอึ้งทึ่งเสียวขนาดไหนนะครับ กับ part นี้ไป ชายคนนี้ ปลอบเสือชีต้าตอนกลางคืน เดี๋ยว โอเค ทำไมต้องปลอบอ่ะ อ๋อ มันตื่น โอ้โห คุณพี่ อย่าบอกนะ จริงๆด้วยนะครับ เขาปูพายเสือไปนอน คุณพี่เลี้ยงกันมันอย่างกับเป็นแมวเลยนะ <laughs> โหชิบหาย ผมเคยได้ยินว่าถ้าเราเลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยตั้งแต่มันตัวเล็กๆมันอาจจะผูกพันเราแล้วก็ อาจจะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยเอาเบียดกันเข้าไป เยี่ยม เลี้ยงเหมือนแมวอยู่บ้านเลยนะครับ <laughs> ว่าแต่ต้องออกมานอนกับมันด้วยเหรอ อ่ะไม่รู้นี่ก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้คือ โอ้โห20 ชั่วโมงในการตัดต่อ คลิป30 วินาที ตัดต่อ20 ชั่วโมง โอเค ข้างบนเป็น footage ปกตินะครับ ข้างล่างเป็นtime lapse เขาเรียกว่า time lapse แล้วก็ตัดคนออกทีละคน แล้วก็เพิ่มตัวเอกของเราลงไป นี่แหละนะครับ คือการตัดต่อ แต่อันนี้ก็เทพเกิน ผมทำไม่ได้นะแบบนี้เอาจริงๆ โอเค มันจะเป็นยังไง ฮึบ ฮึบ นั่นไง โอ้โห ยอมใจนะครับ สุดยอด อัพโหวต อัพโหวต อัพโหวตอยู่ไหนวะ นี่ ตรงนี้เขาจะมีอัพโหวตคล้ายๆปุ่มไลค์นะครับนี่ อัพซะเลย เยี่ยม Insane Beat Made in Art Class รู้สึกว่าจะทำ เขาเรียก beatbox ใช่ไหม ในห้องศิลปะนะครับ อ่าฮะ อ่าฮะ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ผมนึกว่า beatbox ไม่ใช่แล้วนะครับ มัวได้ไปกับ Zhevass เหลือเกิน มัวได้ใจไปกับ Zhevass แหมพูดผิด เยี่ยม When your team needs some help เมื่อทีมของคุณต้องการความช่วยเหลือ ยังไงอ่ะ แล้วเกี่ยวอะไรกับลูกศร ทำไมชี้มาที่โกเฉยๆเหรอหรือยังไง อ๋อ อ๋อ เก็ตแล้ว เขาชี้ผู้รักษาประตูหรือเปล่าใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อน ไม่ใช่วะอะไรวะ รู้แต่ชี้มาที่โกนะครับ ผมไม่ get <laughs> ใคร get คอมเมนต์บอกผมหน่อยไหม Riding with my son จากจักรยานที่แบบว่าต้องทรงตัว จนมาถึง5 ขวบอ่ะฮะ อันนี้ออนจักรยานทรงตัวโอเป็นแบบนี้นี่เอง2 ปี 6 เดือน ทำให้ผมนึกถึงคลิปหนึ่งนะครับคลิป พี่จีนหรือเปล่าจำไม่ได้ไม่แน่ใจนะครับที่เขาสอนเล่นสเก็ตตั้งแต่ แบบเบาะเลยอะ จนทุกวันนี้เทพแล้วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับถ้าน้องเขาชอบนี่ก็เป็นความโชคดีของพ่อนะครับซึ่งพ่อก็เป็นคนชอบปั่นจักรยานใช่ไหมล่ะถ้าน้องชอบปั่นด้วยเนี่ยโหมันนะครับไปด้วยกันได้ คิดถึงฟันฟานเลยนะครับ ฟันฟานกราบสวัสดีแล้วนะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมฟันฟานกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยอยู่กับผมฟันกราบสวัสดี กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วย อยู่กับฟันฟาน กราบสวัสดีกราบสวัสดีกราบสวัสดีอยู่กับผมฟันฟานนะ อยู่กับผมฟันฟานกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วย <laughs> ไม่แน่นะไม่แน่นะรุ่นที่2กันหรือ <laughs> This guy is splitting a giant rock very nearly รู้สึกว่าคนนี้จะผ่าหินเหรอ เขากำลังตอกคล้ายๆลิ่มลงไปในหินก้อนใหญ่นี่ครับ อ๋อเกตละ คอยดูนะมันจะนั่นไง แต่ผมว่าก็โคตรเหนื่อยอ่ะจริงๆ เกิด นี่อาจจะเป็นวิธีการทำก้อนหินในการสร้างพีระมิดก็ได้นะครับใครจะไปรู้ ท่านผู้ชมคิดยังไงเนี่ย <laughs> ยังไงอ่ะ อ๋อรูปภาพเฉยๆนะครับ แก้ว หรือว่ากระเบื้อง ไม่ใช่ปลาหมึกจริงๆโอ้โหตอนแรกผมนึกว่าปลาหมึกจริงไหม วาดภาพโดยใช้ทราย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกลุงแถวบ้านผมนะ ไม่เอานะครับเดี๋ยวมันจะคล้ายลุงแถวบ้าน <laughs> อารมณ์โคลอเซียม เขาแกะสลักโรมโคลอเซียมลงในฟัน โอ้มันจะเล็กขนาดไหนว่าฟันซี่นิดเดียวอ่ะ สงสัยต้องใช้แบบว่า กล้องจุลทรรศน์นะครับในการแกะ Baby's Pro Coming to Life Capture Beautiful กระรอกตัวน้อยนะครับกำลังจะเกิด กำลังจะมีชีวิต โอเค จะคลอดใช่ไหม โอ้ ท่านี้เลยเหรอ ถ้าเปรียบเทียบคนก็น่าจะปวดท้องนะครับ โอเคโหคลิป3 นาที ขอรีแล้วกันขอรีแล้วกัน ก็ไม่ต้องดูตอนมันคลอดนะครับเดี๋ยวจะเป็นเหมือนตอนที่เราไป เข้าค่ายธรรมะอะไรแบบนั้นนะครับแล้วโดนยัดเยียดให้ดูเนี่ยแต่โอเคมันก็ออกมาประมาณนี้ น่ารักดีได้ล่ะ กินนม แม่กระรอกก็นอนให้นมแบบนี้ผมไม่เคยคิดว่ากระรอกมันจะนอนท่านี้นะ ฮะ ไปอีกสักนิดอีกสักนิด เริ่มมีขนแล้วนะครับ ถ้าเป็นคนก็น่าจะเริ่มมึนอ่ะนี่ออกมาละ น่ารักน่ารักน่ารักชอบชอบชอบ เริ่มที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับเป็นพวกสารคดีสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้แต่นี่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะ <laughs> gas mask นะครับไม่ใช่ gas mask สิ หน้ากากอนามัยนะครับ ลายเอเลี่ยน อ่าฮะ
हो गया सर। आप लेट हो गए, मैं नहीं ले सकते।
อือฮึ ช้าไปนิดนึงนะครับอาจารย์ไม่รับ
सर आपको हमारा नाम और रोल नंबर पता है? नहीं। कौन है तुम लोग?
คุณเป็นใคร จานรู้ไหมว่าผมเป็นใคร จานแม่งไม่รู้เนี่ยพอไม่รู้ปุ๊บแม่ง mix ใส่กันหมดเลยทีนี้ <laughs> โอเคโอเค This is how you get your son into cycling วิธีพาลูกไปปั่นจักรยานเหรอ โว้ ผมกำลังจินตนาการอยู่นะครับ มันมีปัญหาอยู่ 2-3 อย่าง เท่าที่ผมคิดนะ อย่างแรกนะครับ ถ้าเลี้ยวแล้วเหวี่ยงแรงเกินนี่ผมว่าข้างหลังแม่ง ลูกน่าจะปลิวนะครับ อย่างที่สองขี่ลุยน้ำไม่ได้ หน้าลูกจะเต็มไปด้วยขี้ตมเนี่ยเพราะว่าอะไร ไม่มี บังโคลนนะครับ แล้วมันก็จะดีดจากล้อพ่อเนี่ย ใส่หน้าลูก <laughs> ประมาณนั้น Bad Ass Sand Castle ปราสาททรายนะครับ สมัยมัธยมตั้งแต่ม.1 จนถึงม.6 นะครับ โรงเรียนผมพาไปทัศนศึกษา บางครั้งบางทีผมก็สร้างนะไอ้ปราสาททรายเนี่ย แต่ได้ไม่ถึง5 นาทีนะครับ มันจะมีคนเดินมาเตะ How much could went wrong here มีอะไรที่มันผิดปกติที่นี่
Ready. 3, 2, 1.
อือฮึ เสียงอะไรดังตึ้งอ๋อเสียงเขาก็โดดลงพอดี ผมนึกว่าเสียงท้องผู้หญิงไปโดนเพดาน <laughs> โอเคไม่ใช่ไม่ใช่ ออกมาดีนะครับ แล้วมันมีอะไรผิดปกติ ใครรู้เม้น <laughs> โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมชอบคลิปไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมมารับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้วู้